อยู่ในป่าค่ะเพื่อนๆ อยู่ในสวน <laughs> เดี๋ยวต้นเดือนนี้กลางเดือน ไม่กี่วันนี้น้องจะทำสปริงเกอร์ไว้ให้สัก สามสี่ จุดแล้วค่ะ เมื่อก่อนมีก็รื้อเขาออกเขาไม่แรง ลูกชายทำ เชฟอาทิตย์ทำ <laughs> เชฟอาทิตย์ เชฟอาทิตย์มาทำสปริงเกอร์ให้น้ำ <laughs> ไม่แรงเลย ก็เลยรื้อออกค่ะ เดี๋ยวให้น้องเขยทำให้ใหม่ ไม่ไหว ขี้เกียจรอยืนนาน ถั่วแปบค่ะ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องชายจะ นี่ค่ะ ก็พอกินเหมือนกันนะ ลวกกับน้ำพริกอะไร นี่ค่ะ แก่ ไอ้นี่ นี่เขาไม่ เขาจะออกทุกเม็ดนะคะ เขาไม่ได้ตัดต่อ ไม่โดนตัดต่อพันธุกรรมค่ะ เป็นพืชพื้นบ้านเราจริงๆค่ะ เดี๋ยวน้องจะเอาถั่ว นี่ค่ะ เก็บไว้ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ทักมาค่ะ จะส่งไปให้ คนละเก้าสิบเม็ดก็ยังดี เดี๋ยวส่งให้เองค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาส่งเงินมาให้เรา เดี๋ยวเรา ถ้าส่งชื่อที่อยู่มาเดี๋ยวเราส่งให้เอง เราต้องช่วยกัน รักษา พืชพันธุ์พื้นบ้านเราไว้นะคะ เพื่อนๆมีก็ส่งมาให้เราบ้างแลกเปลี่ยนกันบ้างนะคะ เพราะว่าที่เราไปซื้อเขามาปลูกนะคะ อย่างถั่วฝักยาวนี่เขาก็จะออก สี่ห้าฝักแล้วก็หมดเลย ไม่ ไม่ ไม่ออกอีกเลยค่ะ เขาให้แค่นั้นค่ะ <laughs> เขาไม่ให้เยอะ <laughs> นี่ค่ะ คะน้าชายา ยังไม่ได้ตัดกินเลย เดี๋ยวจะตัดกินแล้วค่ะ แล้วก็จะหาผักเสียงดามาปลูกอีก ผักเสียงดาลูกเขา สองปีก่อนที่ลูกเขาทำบ้าน ก็ตัดของเราไป ตอนนี้ นู่นค่ะ เอ่อ สอนรามค่ะ สอนรายทางโน้นอีกกอหนึ่ง ทางหน้าบ้านอีก เขาออกดอกเยอะเลยค่ะ มีดอก นี่ก็ผักก้านตรงค่ะ ผักก้านตรง <laughs> ได้ไว้สามกอ <laughs> เดี๋ยว ถ้ามีตังก็จะ เอาดินสักลำมาให้เขามาใส่ตรงเนี่ยค่ะ ริมรั้วนะคะเดี๋ยวจะได้ปลูกอะไรต่อไม่อะไรมั่ง ปลูกอะไรนะ ปลูกเอ่อ ก่อน อ่าตีนตุ๊กแกค่ะ ข้างรั้วไม่ค่อยมีดิน มีแต่หิน มีแต่อะไรนะซีเมนต์ ทุบอ่าง ทุบสระน้ำทุบอะไรแล้วก็ เอาซีเมนต์ไปทิ้งแถวริมรั้วค่ะ เวลาจะปลูกอะไรเขาก็เป็นโพรงค่ะ เขาไม่ไม่มีดิน นี่ค่ะ ถั่วแปบ ขนาดเรามีไม่กี่ต้นนะคะไม่นิดๆหน่อยๆนะคะแทบไม่ได้ซื้อกินผักเลยค่ะ มะเขือนะกินจนหมดต้นนะคะ นี่ก็ยังได้ซื้ออยู่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ หลานซื้อมาให้จากตลาด เดี๋ยวจะตำค่ะ ตำถั่วตำมะเขือ ตำ อะไรนะ มะเขือเทศ สวยๆทั้งนั้นเลย น้ำปลาร้าก็มีแล้ว มะกอกก็มีแล้ว แล้วก็อะไรอีกนะ อ่าไม่มีของสดค่ะ ไม่ได้ซื้อของสดไว้ตั้งแต่โฮปีใหม่ละเบื่อ ซื้ออย่างละถุงละถุงกินจนเบื่อ แล้วก็ ก็หยุดกิน <laughs> ไม่ได้ซื้อไว้ ไม่ได้ตำตั้งนาน แต่สองสามวันนี้เป็นหวัดนะคะก็เลย อยากกินอะไร เปรี้ยวๆเผ็ดๆค่ะ เมื่อวานนี้ก็ แปดสิบบาทโอ้ย เขาจะหวานค่ะ หวานนำเลย นี่ ย้ายปลามาไว้ ในนี้เกือบหมดแล้วค่ะ จะย้ายกระถางมาไว้แถวนี้ด้วยค่ะ จะเอาไว้ปลูก ไม้น้ำ อีกสองกระถาง ก็ปลูกได้แค่นี้ค่ะ เอาไว้เดินดูค่ะ วันๆก็เดินดูโน่นดูนี่ <laughs> นี่ค่ะ ปลาออกเกือบหมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยตักน้ำออก <laughs> อย่างนี้ทุกทีอะเวลาย้าย ตักปลา กลัวเขาจะไม่หมด <laughs> อะไรเขียวๆก็สดชื่นนะคะ นี่ชมนาทค่ะ เริ่มไปแล้วค่ะ เริ่ม เกาะไม้ไปไปเครือ นี่พวงหน้าค่ะ พวงหน้าค่ะ โคนนี่ก็ ต้นโตแล้วนะ เมื่อไหร่จะออก จะให้ดอกคะ คูณ <laughs> ปีนี้ก็ลงเอ่ออะไรนะ สวรสไว้ นั่นก็ ฟักข้าวค่ะ ขึ้นทำรั้วนะคะ ว่าจะให้เขาขึ้นมาต้นนี้ <laughs> ฟักข้าว โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ